ตำนานแห่งอัศวินน้ำเงินผู้ปกป้องเมืองเชียงทอง ในยุคสมัยโบราณของอาณาจักรล้านนามีเมืองที่เรียกว่า เชียงทอง เมืองนี้เป็นที่รู้จัก ในฐานะศูนย์กลางการค้าขาย และวัฒนธรรม ที่เจริญรุ่งเรืองแต่เมืองเชียงทองก็ต้องเผชิญกับภัยคุกคามจากศัตรูที่มีเจตนาร้าย ในเมืองเชียงทองมีอัศวินผู้กล้าหาญชื่อว่า อัศวินน้ำเงิน ผู้ได้รับชื่อเสียง จากการต่อสู้และปกป้องบ้านเมืองด้วยความกล้าหาญอัศวินน้ำเงินคือท้าววิรุณ ผู้เกิดในครอบครัวของทหารและได้รับการฝึกฝนตั้งแต่ยังเด็ก วันหนึ่งข่าวร้ายมาถึงเมืองเชียงทองว่ากองทัพแห่งทุ่งหญ้าเขียวที่นำโดย ท่านแม่ทัพกามิน ได้เคลื่อนทัพเข้ามาใกล้เมืองด้วยความตั้งใจที่จะยึดครองเมืองเชียงทองท้าววิรุณได้รับคำสั่งจากพระเจ้าล้านนาให้เป็นผู้นำทัพในการปกป้องเมือง ท้าววิรุณจึงรวบรวมทหารที่กล้าหาญและมีความสามารถในการต่อสู้เขาได้วางแผนกลยุทธ์เพื่อป้องกันเมืองจากการโจมตีของกองทัพแห่งทุ่งหญ้าเขียว โดยใช้กำแพงเมือง และภูมิประเทศ ให้เป็นประโยชน์ท้าววิรุณยังได้ขอความช่วยเหลือจากเทพอัศวินน้ำเงิน ผู้เป็นเทพเจ้าสงครามและการปกป้องบ้านเมือง การรบเริ่มขึ้นที่ทุ่งรบเชียงทอง ท้าววิรุณนำทัพเข้าสู้รบกับทัพแห่งทุ่งหญ้าเขียวอย่างดุเดือด เขาใช้ความรู้และกลยุทธ์ในการต่อสู้ที่ได้รับจากการฝึกฝนมาอย่างดีท้าววิรุณได้แสดงความกล้าหาญในการเผชิญหน้ากับท่านแม่ทัพกามินโดยตรง ในขณะที่การรบกำลังดำเนินไปอย่างดุเดือด เทพอัศวินน้ำเงินได้ปรากฏตัวขึ้นและมอบดาบน้ำเงิน ให้กับท้าววิรุณดาบนี้มีพลังพิเศษที่สามารถทำลายศัตรูและปกป้องเมืองจากการโจมตี ท้าววิรุณใช้ดาบน้ำเงินในการต่อสู้ และสามารถเอาชนะท่านแม่ทัพกามินได้อย่างกล้าหาญการต่อสู้สิ้นสุดลงเมื่อทัพแห่งทุ่งหญ้าเขียวต้องยอมแพ้และถอยกลับไปยังดินแดนของตน หลังจากการต่อสู้ครั้งนั้นท้าววิรุณได้รับการยกย่องเป็นวีรบุรุษของเมืองเชียงทอง พระเจ้าล้านนาได้มอบตำแหน่งขุนนางสูงสุด ให้กับเขาและจัดงานเฉลิมฉลองเพื่อเป็นเกียรติแก่เขา ตำนานของท้าววิรุณและดาบน้ำเงินถูกเล่าขานสืบทอดต่อมาจนถึงปัจจุบัน เป็นเรื่องราวของความกล้าหาญความยุติธรรม และการเสียสละเพื่อปกป้องบ้านเมือง และประชาชน